สวัสดีครับ คลิปนี้ผม Mr. Nick นะครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น SCC หรือบริษัทปูนซิเมนต์ไทยจำกัดมหาชน SCC นะครับ ก็จะทำธุรกิจหลักๆ จะเป็นธุรกิจ Holding Company จะมีบริษัทลูกเยอะแยะนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ธุรกิจหลักก็คือธุรกิจซีเมนต์ ธุรกิจผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง Chemical และธุรกิจ Packaging หุ้น SCC บอกเลยนะครับว่าราคาตกลงมาแรงมาก ปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 316 บาท ถ้าไม่นับช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด SCC นะครับ ราคาตอนนี้เท่ากับแนวรับปี 2012 เลย ด้วย Time Frame Week นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ SCC ตอนนี้ราคาต่ำมากในรอบ 10 ปีเลยนะครับ เกือบเท่า 10 ปีที่แล้ว ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ราคาหุ้นปัจจุบันกับงบไตรมาส 4 ปี 2565 เรามาดูในส่วนของงบการเงินที่อยู่ในเว็บเซ็ตรายได้ของ SCC ปี 2565 มีรายได้สูงสุดในรอบ 4 ปีเลย 582,000 ล้าน แต่กำไรสุทธิกับเน่าที่สุดในรอบ 4 ปี 21,000 ล้านนะครับ ลองดู 4 ปีย้อนหลังจะอยู่ 40,000 ล้าน 30,000 ล้าน 47,000 ล้าน และเน่าที่สุด 21,000 ล้าน เพราะฉะนั้นนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไม SCC ถึงมีราคาตกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูงบเชิงลึกกันนะครับ เกี่ยวกับหุ้น SCC คราวนี้ก็มาดูในส่วนของงบกำไรขาดทุน รายได้ของ SCC มีรายได้เพิ่มขึ้นเกือบ 40,000 ล้าน เหมือนจะดูดีในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูบรรทัดสำคัญเลยที่ทำให้ SCC กำไรลดลงเยอะมาก นั่นก็คือต้นทุนการขาย SCC มีรายได้เพิ่มขึ้น 40,000 ล้าน แต่ว่าต้นทุนการขายเพิ่มขึ้น 70,000 ล้าน พูดง่ายๆกำไรลดลงเกือบ 30,000 ล้านเลย เพราะว่ารายได้เพิ่มแต่ต้นทุนการขายเพิ่มเยอะกว่า รายได้เพิ่ม 7% ต้นทุนการขาย 16% ทำให้กำไรขั้นต้นลดลงเกือบ 28% คราวนี้ก็กลับมาในส่วนของกำไรสุทธิ กำไรสุทธิของ SCC อยู่ที่ 21,382 ล้าน ถ้าเรามาดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อที่ 19 เราจะเห็นว่ารายได้ของ SCC นะครับกำไรส่วนนี้จะแบ่งตามประเภทของธุรกิจ ธุรกิจที่ทำให้ SCC ขาดทุนมหาศาลหรือระดับ 20,000 ล้านเลยนะครับ นั่นก็คือธุรกิจที่อยู่ในส่วนของ Chemical หรือ SCGC นะครับ จากกำไรในปี 2564 28,000 ล้าน เหลือเพียง 5,900 ล้าน หายไป 23,000 ล้านครับ อันนี้คือปัจจัยหลักเลย ธุรกิจเคมีนะครับช่วงนี้แย่มากในปี 2565 เพราะฉะนั้นครับสาเหตุที่กำไรขั้นต้นแล้วก็กำไรสุทธิของหุ้น SCC ลดลงอย่างหนักก็เกิดจากธุรกิจเคมีเป็นหลักๆ คราวนี้เรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม SCC นอกจากจะมีต้นทุนขายเพิ่มขึ้น 16% แล้ว ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 7% หรือ 4,900 ล้าน ทำให้กำไรสุทธิเหลือเพียง 21,000 ล้าน หรือลดลงถึง 54.67% หรือต่ำที่สุดในรอบ 4 ปีเลย ลดลง 25,000 ล้าน จริงๆ จากที่วิเคราะห์นะครับ จากงบการเงินที่ดูในหมายเหตุข้อ 19 ผมว่ารายได้ส่วนนี้ที่หายไปอาจจะเกิดจากธุรกิจ chemical เป็นหลัก คราวนี้เรามาดูราคาปัจจุบัน 316 กับงบปัจจุบัน เพราะว่างบเนี่ยออกมาเน่ามาก ราคาก็ลดลงอย่างมาก คราวนี้เรามาดูว่าราคา 316 บาทเทียบกับงบกำไรเป็นยังไง เรามาดูในส่วนของค่า DE นะครับ หรือหนี้สินโดยรวมมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าค่า DE อยู่ในค่าประมาณ 1.21 ถือว่าเป็นเรทที่ไม่สูงนะครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นจากในอดีต ในส่วนของรายได้ก็พูดไปแล้วนะครับว่า SCC มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือมีรายได้สูงที่สุดเลยในปี 2565 แล้วแต่ว่ามีกำไรสุทธิต่ำสุดในรอบ 4 ปี ถ้าเรามาดูสัดส่วนข้อมูลที่สำคัญอัตรากำไรสุทธินะครับ net profit margin เนี่ยเหลือเพียงแค่ 3% นะครับ จากอดีตเนี่ยมีกำไรเทียบกับยอดขายอยู่ในเรท 8-9% ยอดขายเยอะนะครับกำไรน้อย margin ต่ำมากในส่วนของ SCC แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นก็ต่ำกว่าในอดีตมากนะครับ เฉลี่ยเมื่อก่อนนะครับ SCC จะมีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 20% แต่ว่าในปี 2565 มีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ 15.97 ก็ต่ำที่สุดง่ายๆนะปัญหาของ SCC ถ้าเราดูจากงบแล้วก็ตัวเลขต่างๆ เราจะเห็นว่าปัญหาหลักของ SCC เกิดจากต้นทุนขายเป็นหลัก คราวนี้เรามาดูตัวเลขที่สำคัญนะครับก็คือค่า PE เพื่อให้ดูง่ายๆ เดี๋ยวผมขอให้และดูในส่วนที่เป็นส่วนสำคัญเท่านั้น ค่า PE นะครับถ้าราคา 316 บาท ด้วยกำไรสุทธิปี 2565 จะมีกำไรสุทธิ 21,000 จะมีค่า PE อยู่ที่ 19 ในราคา 342 แต่ถ้าราคา 316 จะมีค่า PE อยู่ที่ 17 ถามว่าสูงไหมก็บอกเลยว่าเทียบกับในอดีตถือว่าสูงกว่าในอดีตด้วยกำไรสุทธิ 21,000 ล้าน จะมีค่า PE 17 แต่ถ้าสมมุติว่า SCC นะครับกลับมามีกำไรเหมือนเมื่อก่อนนะครับ 44,000 ก็จะมีค่า PE เพียง 8 เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงค่า PE ถ้า SCC ยังทำกำไรเติบโตไม่ได้เหมือนในอดีต ด้วยราคา 316 ก็ถือว่ามีค่า PE ที่สูงกว่าในอดีต หรือพูดง่ายๆเป็นราคาหุ้นที่แพง แต่ถ้า SCC สามารถทำกำไรฟื้นได้ ก็อาจจะมีค่า PE ที่ต่ำลง หรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนจะวิเคราะห์อนาคตยังไง คลิปนี้ผมไม่บอกนะครับว่าอนาคตของ SCC จะมีค่า PE ต่ำลงหรือมากขึ้นนะครับ อนาคตไม่มีใครรู้ คราวนี้ในส่วนของค่า BV นะครับ ด้วยราคา 316 จะมีค่า BV เพียง 1.01 ก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 4 ปี ซึ่งในรอบ 4 ปีจะมีค่า BV เฉลี่ยอยู่ที่ 1.47 ด้วยราคานี้ค่า BV ถือว่าเป็นค่า BV ที่ต่ำมากถ้าเทียบกับในอดีต คราวนี้เรามาดูอัตราการจ่ายเงินปันผลด้วยราคา 316 บาท SCC จะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ 5% ก็ถือว่าสูงมาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ SCC XD ล่าสุดปี 2023 ก็เป็นงบของปี 2022 ก็คืองบที่เน่าที่สุด XD ล่าสุดอยู่ที่ 2 บาทต่อหุ้น ด้วยราคา 316 บาท จะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ 0.63 พูดง่ายๆนะครับ น้อยที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับ 2 บาทนี่ดูในอดีตนะครับ ปันผลทีละ 20 บาท 17 บาท เพราะฉะนั้นนะครับต้องรู้ไว้นะครับว่าเงินปันผลที่ได้นะครับจะขึ้นอยู่กับกำไรของบริษัทกำไรเยอะปันผลเยอะนะครับกำไรน้อยปันผลน้อย SCC กำไรเน่ามากนะครับก็ทำให้อัตราการจ่ายเงินปันผลต่ำในส่วนนี้นักลงทุนจะต้องรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นครับ SCC ในอนาคตถ้ายังกำไรไม่เยอะการจ่ายเงินปันผลลดลงแต่ถ้า SCC สามารถทำกำไรกลับมาเติบโตเหมือนเมื่อก่อนอัตราการจ่ายเงินปันผลก็อาจจะเหมือนในอดีตคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจบคลิปก็ขอพูดด้วยประโยคเดิมนะครับว่าอย่าเชื่อใครรวมถึงอย่าเชื่อผมอนาคตเราไม่รู้นะครับหุ้นถูกแล้วนะครับยังถูกอีกได้แพงแล้วนะครับยังแพงอีกได้นะครับอนาคตตอบไม่ได้นะครับขึ้นอยู่ว่านักลงทุนแต่ละคนจะวิเคราะห์ยังไงรวมถึงอย่าเชื่อผมด้วยนะครับว่าหุ้นถูกหรือแพงคลิปนี้ผม Mr. Nick ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ